สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องวิตามิน บี นะคะ วิตามิน บี คืออะไร สำคัญต่อร่างกายยังไง วิตามิน บี เป็นหนึ่งในวิตามินพื้นฐานที่สำคัญและจำเป็นสำหรับร่างกาย ทำหน้าที่เป็นโคเอนไซม์ของปฏิกิริยาเผาผลาญสารอาหาร เพื่อนำไปสร้างสารสำคัญต่างๆ ให้แก่ร่างกาย ให้เป็นไปอย่างสมบูรณ์และมีประโยชน์ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะช่วยบำรุงระบบสมองและประสาท ช่วยลดความเครียด ป้องกันโรคซึมเศร้า รวมถึงอาการวิตกกังวล และช่วยให้ระบบต่างๆ ภายในร่างกายทำงานได้อย่างสมบูรณ์ อย่างเช่น ระบบภูมิคุ้มกันเป็นต้น และหากร่างกายขาดวิตามินบี จะแสดงออกมาผ่านอาการ เช่น มึนงง สมองตื้อ และรู้สึกอ่อนเพลีย ประโยชน์ของวิตามินบีที่ดีต่อร่างกาย โดยเราจะเริ่มจากวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ วิตามิน บี หนึ่ง มีความจำเป็นต่อระบบประสาท เนื่องจากมีความจำเป็นในการสร้างสารสื่อประสาท ช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าได้ และลดอาการวิตกกังวล วิตามิน บี สอง เป็นปัจจัยสำคัญของการหายใจระดับเซลล์ ช่วยบำรุงผิวพรรณ เส้นผม เล็บ และช่วยในการมองเห็น วิตามิน บี สาม เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองและระบบประสาท บรรเทาอาการปวดศีรษะจากไมเกรน ป้องกันโรคซึมเศร้าที่มีสาเหตุมาจากความเครียดเรื้อรัง วิตามิน บี สี่ วิตามินชนิดนี้ผลิตโดยตับ ช่วยในการพัฒนาสมอง สร้างสารสื่อประสาท ทำให้มีความจำที่ดีขึ้น อีกทั้งวิตามินชนิดนี้ มีส่วนช่วยลดการสะสมของไขมันในเลือดด้วย วิตามิน บี ห้า จำเป็นสำหรับการทำงานของระบบประสาท ช่วยบรรเทาความเครียด และช่วยสร้างฮอร์โมนลดความเครียดของต่อมหมวกไต วิตามิน บี หก เป็นวิตามินที่มีประโยชน์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลิตสารสื่อประสาท และช่วยสร้างสารต้านอาการซึมเศร้า วิตามิน บี เจ็ด มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโต การสร้างพลังงาน และช่วยให้ระบบประสาทแข็งแรง ช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย วิตามิน บี แปด มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลของสารเคมีในร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการความเครียด ป้องกันโรคซึมเศร้า และลดความวิตกกังวล วิตามิน บี เก้า จำเป็นต้องทำงานร่วมกับวิตามิน บี สิบสอง จะช่วยบรรเทาอาการต่างๆ เช่น อาการทางประสาท อาการปวดศีรษะ อาการขี้หลงขี้ลืม อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย และวิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงประสาท ทำให้ระบบประสาทแข็งแรงขึ้น และช่วยเพิ่มสมาธิความจำ ห้า สัญญาณเตือนภัยเมื่อร่างกายขาดวิตามิน บี วิตามิน บี เป็นหนึ่งในวิตามินตัวสำคัญที่ช่วยทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้เป็นปกติ โดยเฉพาะระบบประสาทและสมอง ซึ่งเป็นวิตามินที่สามารถพบได้ทั่วไปจากการรับประทานอาหารทั่วๆไป แต่ด้วยวิถีชีวิตที่รีบเร่งของผู้คนในปัจจุบันอาจทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน ทำให้ร่างกายทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และแสดงอาการผิดปกติออกมา การขาดวิตามินบีก็เช่นเดียวกัน ร่างกายมักจะแสดงอาการต่างๆออกมาผ่าน ห้า อาการดังนี้ หนึ่ง ร่างกายอ่อนเพลีย มีอาการชาตามนิ้วมือ นิ้วเท้า มีความรู้สึกไวต่อความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้น มีอาการท้องผูก เบื่ออาหาร หัวใจเต้นเร็ว เป็นสัญญาณของการขาดวิตามิน บี หนึ่ง สอง อาหารไม่ย่อย กระเพาะอาหารทำงานได้ไม่ดี มีอาการแสบตา มุมปากแตก ตาไม่สู้แสง มีอาการตาแดง น้ำตาไหล จมูก และหูอักเสบ เป็นสัญญาณของการขาดวิตามิน บี สอง สาม ผิวหนังอักเสบ มีอาการเบื่ออาหาร ท้องเดิน ร่างกายอ่อนเพลีย ผิวหนังเป็นจ้ำๆสีม่วง เป็นสัญญาณของการขาดวิตามิน บี สาม สี่ นอนไม่หลับ หรือนอนหลับยาก มีผมร่วง เกิดโรคผิวหนัง เป็นสัญญาณของการขาดวิตามิน บี หก ห้า มีภาวะโลหิตจาง ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย หัวเบา หัวใจเต้นเร็ว หายใจเร็ว ผิวซีด และระบบประสาททำงานผิดปกติ เป็นสัญญาณของการขาดวิตามิน บี สิบสอง ทั้งห้าอาการเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายของเรากำลังขาดวิตามินบีอยู่ จำเป็นต้องได้รับวิตามินเข้าสู่ร่างกายอย่างเร่งด่วน เพราะถ้าไม่อาจทำให้ร่างกายทรุดหนักลง จนต้องไปหาหมอในที่สุด เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ด้วยการปรับพฤติกรรมการกินเพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินบีอย่างเพียงพอ วิตามินบีเป็นกลุ่มของวิตามินแปดชนิดที่เรียกรวมกันว่ากลุ่มวิตามินบีรวมหรือวิตามินบีคอมเพล็กซ์ ซึ่งมีคุณสมบัติละลายน้ำได้เป็นวิตามินที่ร่างกายต้องการโดยมีหน้าที่หลักในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างระบบประสาทและอารมณ์ วิตามินบีสามารถพบได้ในอาหารทั่วไปและไม่สามารถสะสมในร่างกายได้ ดังนั้นเราจึงต้องทานอาหารเพื่อรับวิตามินกลุ่มนี้เข้าไปอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะวิตามินบีแต่ละชนิดมีประโยชน์และแหล่งที่พบดังนี้ หนึ่ง วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หนึ่ง หรือเรียกอีกอย่างว่าไทอามิน เป็นวิตามินที่เปลี่ยนน้ำตาลให้ไปอยู่ในรูปแบบพลังงานให้ร่างกายและยังมีบทบาทสำคัญต่อระบบประสาท แหล่งอาหารที่มีวิตามิน บี สูง เช่น ธัญพืช เมล็ดต่างๆ โดยเฉพาะเมล็ดงา พืชตระกูลถั่ว ยีสต์ และเนื้อหมู ผู้ที่ขาดวิตามิน บี หนึ่ง จะมีอาการเหน็บชา และมีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด สอง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สอง เรียกอีกอย่างได้ว่าไลโบฟลาวิน เป็นวิตามินที่มีหน้าที่หลักในการสร้างพลังงาน และช่วยในด้านการมองเห็นและบำรุงผิวพรรณ แหล่งอาหารของวิตามิน บี สอง ได้แก่ นม โยเกิร์ต คอตเทจชีส ขนมปังธัญพืช ไข่ขาว ผักใบเขียว เนื้อสัตว์ ยีสต์ และตับ ส่วนมากจะไม่พบผู้ที่ขาดวิตามิน บี สอง บ่อยนัก ส่วนใหญ่จะพบร่วมกับผู้ขาดวิตามิน บี รวม หรือผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์มาก และไม่รับประทานอาหารที่ทำจากนม สาม วิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าไนอาซิน มีหน้าที่เปลี่ยนคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และแอลกอฮอล์ให้อยู่ในรูปของพลังงาน อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิว บำรุงระบบประสาทและระบบการย่อย ที่สำคัญคือเป็นวิตามินที่สลายยาก แม้ให้ความร้อนสูงเช่นการต้ม ทอด ก็ยังไม่สลายไป แหล่งอาหารของวิตามิน บี สาม สูง เช่น ในเนื้อสัตว์ ปลา เนื้อไก่ ไข่ ขนมปังโฮลเกรน ธัญพืช ถั่ว เห็ด และอาหารที่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบหลัก ผู้ที่ขาดวิตามิน บี สาม มักพบว่าดื่มแอลกอฮอล์มาก และมีอาการผิวหนังเป็นผื่นแดงหนา และผิวมีสีคล้ำ สี่ วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี ห้า เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ากรดเพนโทเทนิก ซึ่งใช้ในการย่อยสลายคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และแอลกอฮอล์ วิตามิน บี ห้า ช่วยผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงและฮอร์โมนสเตียรอยด์ อาหารที่มีวิตามิน บี ห้า สูงพบได้มากมายในตับ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ยีสต์ ถั่วพีนัท พืชตระกูลถั่ว ปกติแทบจะไม่พบผู้ที่มีอาขาดวิตามิน บี ห้า ที่ชัดเจน ห้า วิตามิน บี หก วิตามิน บี หก เรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า ไพริดอกซีน เป็นวิตามินที่ใช้ในการเมตาบอลิซึมโปรตีนที่สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง และเป็นสารเคมีสำคัญในสมอง ซึ่งมีผลต่อกระบวนการทำงานและพัฒนาสมอง ระบบภูมิคุ้มกัน และกิจกรรมของฮอร์โมนสเตียรอยด์ อาหารที่มีวิตามิน บี หก สูงได้แก่ ธัญพืช พืชตระกูลถั่ว ผักใบเขียว ปลา หอย เนื้อสัตว์ เนื้อไก่ ตับ และผลไม้ หากรับประทานมากเกินไป เช่น อาหารเสริมวิตามิน บี หก มากเกินไป จะเป็นอันตรายต่อร่างกายและระบบประสาทได้ เช่น เดินลำบาก มือเท้ากระตุก และนอนกระสับกระส่าย หก วิตามิน บี เจ็ด วิตามิน บี เจ็ด เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าไบโอติน ใช้ในการเมตาบอลิซึมพลังงาน สังเคราะห์ไขมัน เมตาบอลิซึมกรดอะมิโน และการสังเคราะห์ไกลโคเจน แต่หากได้รับมากเกินไป อาจจะทำให้ระบบคอเลสเตอรอลสูงขึ้น อาหารที่มีวิตามิน บี เจ็ด สูงได้แก่ ดอกกระหล่ำ ไข่แดง พีนัท ตับ ไก่ ยีสต์ และเห็ด ผู้คนโดยทั่วไปจะไม่พบว่ามีอาการขาดวิตามิน บี เจ็ด เพราะร่างกายต้องการไม่มาก แต่ถ้าหากกินไข่ขาวดิบ ต่อเนื่องนานเป็นเดือนๆ เช่นนักกล้าม ไข่ขาวจะไปขัดขวางการดูดซึมของวิตามิน บี เจ็ด ได้ เจ็ด วิตามิน บี เก้า วิตามิน บี เก้า เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ากรดโฟลิก ใช้ในการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดง ที่ทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกาย ช่วยในการพัฒนาระบบประสาท และการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ การเจริญเติบโตของเซลล์ จึงแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ควรรับประทาน อาหารที่มีวิตามิน บี เก้า สูงได้แก่ ผักใบเขียว พืชตระกูลถั่ว ตับ ไก่ ไข่ ธัญพืช และผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว หากได้รับวิตามิน บี เก้า มากเกินไป จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยจะมีอาการวิงเวียน หงุดหงิดง่าย แปด วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ไซยาโนโคบาลามิน ใช้ในการผลิตและสมดุลเนื้อเยื่อไมอีลิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาท อารมณ์ การผลิตเม็ดเลือดแดง และการสลายของกรดไขมัน และกรดอะมิโนบางชนิดเป็นพลังงาน และทำงานร่วมกันกับโฟเลต แหล่งของวิตามิน บี สิบสอง เช่น ตับ เนื้อสัตว์ นม ชีส ไข่ และเกือบทุกอย่างที่มาจากสัตว์ ผู้สูงอายุและกลุ่มมังสวิรัติมักจะขาดวิตามินกลุ่มนี้ มักจะมีอาการอ่อนเพลีย เมื่อยล้า ใจสั่น น้ำหนักลง มีปัญหาด้านจิตใจ เช่น ซึมเศร้า และความจำเสื่อม สรุปนะคะ วิตามิน บี เป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาท โดยจัดเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำได้ดี และไม่สะสมในร่างกาย เราจึงจำเป็นต้องได้รับวิตามิน บี อย่างพอเพียงในทุกๆวัน โดยการทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ